คุณผู้ชมคะทางขนส่งจังหวัดภูเก็ตค่ะได้จัดประมูลป้ายทะเบียนเลขสวยเป็นประจำทุกปีค่ะโดยปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 9 แล้วล่ะค่ะในหมวดอักษรกไก่มม้ากิจการก้าวหน้ามั่งคั่งมั่นคงค่ะโดยปีที่ผ่านมาค่ะสำหรับเลขที่ได้รับการประมูลในราคาสูงสุดนั่นก็คือหมายเลข49ประมูลไปในราคา 1,450,000 บาทค่ะ
แม้ช่วงเวลานี้สถานการณ์ทางการเมืองจะไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่ เนื่องจากมีเหตุการณ์การชุมนุมทางการเมืองเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ แต่บรรยากาศการประมูลป้ายทะเบียนเลขสวยปีนี้ทางขนส่งจังหวัดภูเก็ตได้จัดขึ้นที่โรงแรมภูเก็ตเมอร์ลินอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตยังคงเป็นไปอย่างคึกคักเช่นเดียวกับปีที่ผ่านมาค่ะ โดยปีนี้ทางขนส่งจังหวัดภูเก็ตได้จัดขึ้นเป็นปีที่ 9 ในหมวดอักษรกไก่มม้ากิจการก้าวหน้ามั่งคั่งมั่นคง ซึ่งมีป้ายทะเบียนเลขสวยให้ประชาชนได้เลือกมากถึง 301 หมายเลขด้วยกันค่ะ การประมูลในครั้งนี้มีนายอัศทัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ต อธิบดีกรมการขนส่งทางบกเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์ของการประมูลหมายเลขทะเบียนรถนี่นะครับ เป็นไปตามกฎหมายนะครับก็คือพระราชบัญญัติรถยนต์เนี่ยกำหนดให้มีการจัดตั้งกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนขึ้น กองทุนนี้มีหน้าที่นำหมายเลขทะเบียนรถสวยหรือหมายเลขทะเบียนรถที่เป็นที่ต้องการหรือเป็นที่นิยมของพี่น้องประชาชนออกประมูลเป็นการทั่วไป เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่มีความประสงค์ที่จะใช้เลขทะเบียนรถสวยเนี่ย มีความเสมอภาคและเท่าเทียมกันที่จะได้หมายเลขทะเบียนรถนี้ไปด้วยวิธีการประมูลสำหรับปีที่ผ่านมายอดการประมูลของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยได้ประมาณ 26 ล้านนะครับซึ่งเงินรายได้ทุกบาททุกสตางค์ของการประมูลหมายเลขทะเบียนรถ กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน จะนำไปใช้เพื่อการรณรงค์และป้องกันอุบัติเหตุทางถนนเท่านั้นนอกจากนี้แล้ว อีกส่วนหนึ่งยังไปใช้สนับสนุนซื้ออุปกรณ์เพื่อช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการใช้รถใช้ถนนให้มีสภาพการใช้ กิจวัตรประจำวัน อย่างเช่นคนปกติสุขครับ
ค่ะ
สำหรับการประมูลครั้งนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 25-26 มกราคม ปี 2557 โดยก่อนการประมูลป้ายทะเบียนเลขสวย ทางขนส่งจังหวัดภูเก็ตได้นำเงินจากกองทุน เพื่อมอบขาเทียมให้แก่ผู้ประสบอุบัติเหตุ จากการใช้รถใช้ถนนจำนวน 5 รายด้วยกันค่ะ บรรยากาศการประมูลได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมาก โดยมีนายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต นายธีรยุทธ์ประเสริฐผล ขนส่งจังหวัดภูเก็ต ตลอดจนข้าราชการสังกัดกระทรวงคมนาคมเข้าร่วมด้วยค่ะ
120,000 บาท แล้วไม่ต้องถามหนูแล้วค่ะว่าถูกหรือแพงหนูอยากให้เสี่ยดูหน้าจอเอาแล้วกันนะคะ มันน่าจะตอบได้ดีกว่าคำพูดของหนูนะ120,000นับ2นะคะ และ 120,000 บาทเท่าไหร่เท่านั้นเพราะว่านี่คืองานประมูลงานบุญ เราจะไม่บังคับจิตใจ
ตรงนี้เราได้เอาเงินพวกนี้ไปช่วย กลุ่มเหล่านี้ เงินส่วนหนึ่งเราก็เอามารณรงค์ ลดอุบัติเหตุในช่วงปีใหม่ในช่วง สงกรานต์ อีกส่วนหนึ่งเราก็ทำโครงการอบรม พนักงานผู้จำรถ ในจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทำโครงการอยู่เรื่อยๆอบรมเยาวชน นี้เราจะ เข้าไปอบรมในโรงเรียนประมาณ5รุ่นปีละ5รุ่น นะฮะ ไอ้พวกนี้เราก็ทำต่อเนื่องทั้งปีอะ ใช่ไหมเราจะมีโครงการนู่นโครงการนี้เพื่อสนับสนุนในเรื่อง สร้างจิตสำนึก ในการใช้รถใช้ถนน เราก็เอาเงินพวกนี้แหละมาใช้เพราะโครงการแล้วก็ไม่น้อย เพราะว่าโครงการหนึ่งประมาณ2-3 แสน นะฮะอย่างโครงการของเยาวชนเนี่ยเขาประมาณ300,000 300,000เราก็แบ่งเป็นรุ่นไปเป็นปีไป แล้วโครงการอื่นๆอย่างอบรมผู้ประจำรถเนี่ย เราก็แบ่งเป็นรถสาธารณะ อะไรพวกนี้ ก็รุ่นละประมาณแสน
การประมูลป้ายทะเบียนเลขสวยในครั้งนี้ใช้วิธีการประมูลโดยวิธีเสนอราคาด้วยวาจา โดยการเคาะไม้ บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานค่ะ
100,000 บาทหมายเลข284นะเขายังชั่วหน่อยศักดิ์ศรีชาวภูเก็ตมันมีกันอยู่นะคะท่านอย่าปล่อยให้อยู่140,000 150,000ไปเลยดิจัดเต็มจัดเต็มจัดหนัก150,000หมายเลข
50,000เท่านั้นเองอยู่ที่118โอ้โหสองเลขเมื่อกี้นี้เรียกว่าจบกันไปหลักแสน
และหมายเลขทะเบียนรถหมายเลขแรกที่ผู้เข้าร่วมประมูล สามารถทำการเปิดประมูลไปได้ในราคาประมูล 300,000 บาท คือหมายเลขกไก่มม้า8899 ค่ะ ส่วนหมายเลขกไก่มม้า9999 ราคาที่ประมูลได้อยู่ที่ 1,030,000 บาทค่ะ ส่วนหมายเลขกไก่มม้า8888 ราคาที่ประมูลได้อยู่ที่ 700,000 บาทค่ะ
ก็ให้เท่านั้นสุดยอด
8899 ครับ
ได้หมายเลขแรกเลยทำไมถึงเลือกประมูลหมายเลขนี้คะ
300,000ค่ะ 077 300,000 นับหนึ่ง
ครับ
300,000 บาท คุณ
ทำ
อะไรนะ
ผู้หญิงสู้ต่อที่
ไมถึงได้เลือกประมูล
อ๋อชอบชอบครับชอบ
301,000 ใช่ไหมคะ
ชอบอยู่ในใจแล้ว
ครับ
ค่ะประมูลไปในราคาเท่าไหร่คะวันนี้
320,000 เลยนะคะหมายเลข 323นี่ไงดิฉันบอกแล้วลูกผู้หญิงนี่นะ
300,000 บาท 300,000 บาท
ค่ะค่ะ
พูดจริงอย่าได้ไปขัด
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้มาประมูลหมายเลขอะไรคะ
ด้านหลังมายกก่อนนะยกก่อน 100,000 100,000อยู่ด้าน
45ครับ
45
หลัง
ครับผม
แล้วได้ไหมคะวันนี้
ค่ะว่าไงดี
ได้แล้วครับ
ได้ไปในราคาเท่าไหร่คะ
110,173 5,000เหรอ
440,000 บาทถ้วนครับ
150,000ค่ะ 173 150,000ค่ะเนี่ยเขาบอกว่ายก
ค่ะแล้วปีที่ผ่านมามาร่วมประมูลไหมคะ
อ๋อนี่มาครั้งแรกครับพอดีมาประมูลให้เบอร์เจ้านายเจ้านายก็ชอบเบอร์นี้
ก่อนได้เปรียบเพราะว่าเราจะนับให้คนที่ยกก่อนนะคะพี่ 150,000
ค่ะ
ครับผม
บาทค่ะ 150,000 110,000
แล้วได้ไปไงรู้สึก
ดีใจครับดีใจครับก็สู้กันมาสนุกดีครับ
ค่ะ 036 110,000 ที่
ค่ะ
ก็ขออยากเชิญชวนให้ปีหน้า
036 110,000เอา step 5,000 เบาๆ
ถ้ามีโอกาสให้
เท่าไหร่คะ อ๋อ120,000ไปเลยนะไม่ให้ 5,000ละช้าช้า120,000นี่นับ 120,000 นับ1
ประชาชนที่อยู่ในภูเก็ต ร่วมออกมา ประมูลเลขด้วยกัน
ค่ะ
รวมตอนนี้ได้ไปทำบุญด้วยก็ดีนะครับ
120,000นับ 2และ 120,000 บาท
ค่ะ
รู้สึกดี
ค่ะ
ครั้งแรกที่มาก็ดีใจมากมันสนุกตื่นเต้นดี
130,000
ค่ะปีหน้าจะมาอีกไหม
125,186ค่ะ 125,000ค่ะ 130,000 ค่ะ 173 เอาล่ะเดี๋ยว
ปีหน้านะคิดว่าถ้ามีเวลาก็จะมาอีกครับ
step นี้นับทีละ 5,000
ค่ะ
ครับผม
แล้วกัน 130,000นับ1 130,000นับ2ยังไง
ขอบคุณมากครับ ครับ
สำหรับการจัดประมูลป้ายทะเบียนเลขสวยในหมวดอักษรกอไก่มอม้าได้รับความสนใจจากชาวภูเก็ตเป็นอย่างมากค่ะและเงินที่ได้จากการประมูลจะนำเข้าสู่กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเพื่อเป็นการสนับสนุนส่งเสริมเกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนซึ่งที่ผ่านมาทางกรมการขนส่งทางบกได้นำเงินดังกล่าวไปใช้ในโครงการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลต่างๆค่ะนอกจากการนำรายได้จากการประมูลหมายเลขทะเบียนรถไปใช้เพื่อการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแล้วยังมีการนำไปใช้เพื่อช่วยเหลือสังคมอีกด้วยล่ะค่ะ
คือจริงๆแล้วตามแผนงานของกรมการขนส่งทางบกนะฮะกำหนดให้ จังหวัดระนองประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวย ซึ่งเป็นที่นิยมเนี่ย ในเดือนมีนาคมวันที่ 15-16 นะครับ แล้วก็วันนี้ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดระนอง โดยผมเองได้นำข้าราชการเพื่อมาศึกษาดูงาน นะส่วนหนึ่งก็ได้เตรียมงานไปแล้วนะครับ โดยจริงๆแล้วของระนองเนี่ยเป็นการประมูลครั้งแรก ในหมวดอักษร กอไก่คอควายนะครับ301หมายเลขเช่นกัน ซึ่ง ในส่วนของระนองเนี่ยจะเป็นลักษณะแผ่นป้ายกราฟิก ก็จะนำจุดเด่นของระนอง 4 แบบลงไปในแผ่นป้าย อันที่หนึ่งก็คือเป็น ภาพพื้นวิวทะเลซึ่งเป็นสองฝั่งไทยกับ พม่าซึ่งมองจากจุดชมวิว บ้านเขาฝาชีนะครับ อันที่สองก็คือจะเป็น บ่อแร่น้ำร้อน นะครับระนอง อันที่สามก็เป็นดอกโกมาซุม อันที่สี่ก็คือ ปูเจ้าฟ้าซึ่งเป็นปูที่ค้นพบครั้งแรก ที่น้ำตกหงาวนะในโลกเลยครับ ตรงนี้ทั้งหมดนี้ไปอยู่ในแผ่นป้ายของจังหวัดระนองใน 101 เลขหมายนะครับ
อย่างไรก็ตามสำหรับการประมูลป้ายทะเบียนเลขสวยของจังหวัดภูเก็ตมีมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2547 ถึงครั้งหลังสุดเมื่อปี 2556 ประมูลมาแล้ว 8 ครั้ง มีรายได้เข้ากองทุนจำนวนทั้งสิ้น 151,563,998 บาทค่ะสำหรับการประมูลในปีที่ 9 เป็นการประมูลในหมวดอักษรกไก่มม้าซึ่งมีรายได้ในการประมูลครั้งนี้ทั้งสิ้น 23,660,000 บาทค่ะ มุสตาริมะถ่ายภาพ ดวงพรสุเดนทีมข่าวซิตี้นิวรายงาน